สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GensisZ GamerCaster นะครับ ก็ตอนนี้มีแขกรับเชิญพิเศษครับ ชื่อว่าอะไรครับ
นุ้งคล้าย Channel ครับ
ครับ ฝากติดตามด้วยครับอันนี้เพื่อนผมนะ เนี่ยเขาคือเพื่อนของผมนะ เพื่อนของเส้นผมนะ <laughs> เพื่อนเออโอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ map อะไรครับ เอ้ยลืมไป
อยู่กับแมท
ตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับ ตอนนี้อยู่กับ map อะไรครับ
เกมฟรีนะครับ เกมฟรี Prison Life ครับ
Prison yes
Prison Life เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
ใจเย็นครับ
เฮ้ย ได้เวลากินข้าวแล้ว
อาหาร เที่ยง
It's time for a dinner
เอ้ยอาหาร อาหารตอนเย็นดิ
อาหารเย็น
กินด้วยกันนะ
เอออาหารเย็นมันร้อนไม่ได้เพราะมันเป็นถั่วกับข้าว
ทำไมมันเหมือนเราอยู่โรงเรียนเลยวะ
โรงเรียน มันก็เหมือนนะนะถาดโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนของเราน่ะอยู่
ของเราหน้าอยู่ คนโคใจดีทุกคน
ไม่ ไม่เว้ย ไม่ใช่ครู กาใจดีทุกคน
<laughs> โรงเรียนของเราหน้าอยู่ คุณครูกระโดดน้ำตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาด
เด็กๆก็โง่อย่างควายกระโดดน้ำตายตามครู
กาด เฮ้ย คุณนายอะ เมื่อกี้ผมเห็น
ครับ
ผมสังเกต สังเกตข้างหลัง กาดแม่งยืนชนผู้ใหญ่นะ
เอิมโอเคครับผมกินข้าวหมดแล้วนะครับ ผมขอไปแนะนำตัวก่อนนะครับ
โอ้กิน
ที่ที่ไม่มีใครเห็นนะครับผม
ครับ
โอเคนะครับก็
จะมีอยู่
ฮะ
จะมีอยู่สอง อยู่สองแคมนะครับผม
ฟังไว้
แคมแรกก็จะเป็นของผมครับ แคมที่สองก็จะเป็นของคุณไนท์นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเลือกดูนะ
ผม เลือกดูนะครับมีสอง channel นะครับ ดูสองอันเลยก็ได้ครับ
ครับ อันนั้นโหดเกินไป
โอเคนะครับ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อน เราจะถ่าย
ครับ เรา
ไม่ใช่อะไรถ่ายไปนานแล้ว แต่จะนั่งเฉยๆ นั่งดิ นั่งดิ เฮ้ย นั่ง โอ้ย
อันนี้คืออารมณ์ของน้องคุณนายนะ
อ่า โอเคนะครับ ก็สวัสดีก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่หน้าจอมอนิเตอร์ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับรายการใครในคงนะครับผมอ่าวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผม ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับผมว่าไม่อัดตั้งนานแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเอานะครับผมอ่าสวัสดีครับคุณคุณเจนซิส
ผมโสดครับ
หรือคุณบอล เออเออ
ผมโสดครับ ผมมังกรหัว หัวฟ้าครับ
โอ้ย ไอ้ลูกดอกฮันโซย
อ้าว กาตาย หนีดิครับ <laughs> กาตาย
เฮ้ยเดี๋ยว เราจะหนีจากคุกไม่ได้นะ
โอเค เราจะ
เราต้องเราต้องกินน้ำอัดลมก่อนถึงจะหนีได้
โคคาโคล่า
เอออะไรเนี่ย
โค
เนี่ยเฮ้ยตรงตรงข้างในนั้นมีอาวุธ รีบไปต้องรีบไปต้องรีบไป
โคคาโคล่า
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษออกก็ได้อ้าตายแป๊บ
โอ้ staff only กูนี่ไม่เข้าเลย
ไม่น่าเข้าไปเลย แต่ข้างในมันมีอาวุธอ่ะ
เฮ้ย มีอาหารไม่มีอะไรกินเลย
เอ้าอะไรเนี่ย
เราเราจะไปตามหาน้องคุณไนท์นะ
อ่ะ เราเราโดนสตาร์ทอยู่ตรงเนี้ย คุณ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 ครับข้างหลังตรงนี้ครับ
เอาเหรอครับโอเคไม่เห็นครับ
โอเคครับ
กาดใจเย็นนะมันจะช็อตผม
ใจเย็นๆครับ
มันจะช็อตกูอยู่แล้วนะ
เฮ้ยหลอกล่อมันไปเดี๋ยวเราไปเอาอาวุธ
เฮ้ยมันมีกาดตาม
กัดตัดกูจ้วให้หมดก่อน กูยิงปืนปั๊บ ไม่ต้องกูจะยิงปืนอย่า เฮียลืม reload สัตว์ลืม reload
ต้องปรับเป็น first person ต้องได้เวลานอนแล้วแต่กูยังไม่นอนนี่กูคิวหนึ่ง
เฮ้ยกูจะนอนกูจะนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาวุธไปให้มากที่สุดที่จะทำได้
ใช่
เฮ้ย shotgun กับ เอ็ม สิบหก
เอาเหมือนพี่เอ้ยเอาเหมือน
เอ็ม สิบหก
จี ที เอ อะ
เออ จี ที เอ แต่ว่าเกาะแม่งเอาไปไม่ได้ต้องมีต้องเป็น วี ไอ พี ว่ะ ไม่เป็นไรเรามี
อยากได้ เอ็ม สิบหก อะ
เอ็ม สิบหก มันต้องซื้อ ตั้งอ๋ออ๋อคนคู่เหมือนกัน เดี๋ยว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 เราเนียนก่อนเก็บอาวุธมาบอล
เก็บแล้ว
คุณเจนซิฟครับ ออกมาก่อน
กูเก็บแล้วครับ
เดี๋ยวมึงจะตายได้ครับ
อือ
มึงอยู่ไหนครับ
กูยิงตำรวจครับ
ไปไปไปกลับกรงกันกลับกรง
อือ
ไปไปไปเข้ากรงกัน
อยู่ไหน
แล้วกรงกูอยู่ไหนวะกูก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ช่วยเราด้วย
เดี๋ยว ผมกำลังเอากระสุนครับใจเย็น
กระสุนมันไม่มีวันหมดเว้ย
โอเคครับคุณอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
โอเค ผมถือลูกซองนะ
แล้วแต่เลยครับ
คุณต้องปรับ คุณต้องปรับเป็น first person ครับ
โอเคครับผมปรับเป็น first person แล้วครับผม ตอนแต่ว่าตอนนี้ต้องเนียนก่อนครับก็ต้องให้กาดไปเอาอ่า
คุณคุณจะผ่านยังไงครับ
บัตรผ่านมาเสียบรูดตรงนี้
ฟาโรดา
ติด
ฟาโรดา
ฟุสโลโต
แมงไม่พุ่งนะ ฟาโรดา
ต้องแบบ รถที่แข็งแรงที่สุดในโลก
มันมันได้เวลานอนแล้วล่ะแต่กูไม่นอน
เหมือนเจ็ตอะเหมือนเจ็ตอะ
มันไม่ได้นอน อ่ะระหว่างก่อนนอนครับ สักจอดครับ
มึงจะกินอีกนะ กินได้ตลอดเวลาเลยนะ
ชอบกินน้ำครับ
เฮ้ย exit บอลมานี่ exit exit เจ exit แล้ว
เดี๋ยวผมขอทำการ อุ้ยมด
เราเลี้ยวมาแล้ว บอลบอลบอลมาแล้ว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  เฮ้ยกาดหลังกาดหลัง
ฮึ
ปัง ปัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยหนี
อยู่ไหน
มานี่มานี่มานี่ตามเรามาตามเรามาไปเอารถไปเอารถก่อน แล้วเดี๋ยวขับเดี๋ยวให้เราขับ
เร็ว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 
หายแล้วการมันมาแล้ว
ไหน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ get in the car get in the car
กีฟยังไง โอเค
เดี๋ยวเราขับเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสตาร์ทรถก่อน สตาร์ทรถนี่วะ
เร็ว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 
ชิบหายแล้วจำ จำไม่สตาร์ทรถไม่ได้แล้วชิบหายแล้วเฮ้ยล้อคันนี้มันหลุดนี่ว่ะ เอาคันใหม่เอาคันใหม่ คันนี้แม่งล้อหลุดว่ะ ต่อขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้คันนี้ไปได้แล้วแม่งล้อก็หลุดเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเราค่อยๆแอบไปแบบ Assassin's Creed
มันเห็นแล้วหนึ่งตัว
สอยมาเลย
อุ้ยอุ้ย
ปัง
ยื้อ
kill shot
yes sir กูกูจะตายแล้วครับ
ปังอัพ อีกช็อตอีกช็อต เฮ้ยบอลเดี๋ยวมันจะจับเราแล้วโอ้ยโอ้ยเราโดนจับมาแล้วอะ
เออ Security แม่งไม่ทำอะไรเลย
ไม่เราโดนจับ
เฮ้ยมีคนหนีว่ะ
เดี๋ยวเราขอลองเป็นการ์ดดู
เฮ้ยการ์ดการ์ด
เฮ้ยได้ ได้เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยหนี
เออ
อยู่ไหนเดี๋ยวช่วยหนี
ตอนนี้ไนท์เป็นไง
การ์ดเดี๋ยวช่วยหนี อย่างที่ว่านะครับคลิปสองเป็นการ์ดนะครับผมเฮ้ยผมลืมเปิดเพลงอ่ะ บอลครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผม
ตอนนี้ผมเป็นเอ่อเป็นโจรอยู่นะฮะ <laughs> เป็นเป็นคนคุกอยู่ คุกข้าวเปล่า
โอเคปรับเสียงละ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน
โอเค ผมอยู่ในโรงอาหารนะ
โอ้ยก็ต้องกลับไปอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณตำรวจครับ
เรามีคีย์การ์ด
คุณตำรวจครับคุณตำรวจเออ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สตันมันก็จับมัน เออได้ละ
ไหนกูจะหนีนะ ไปไหนกู
เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละมานี่กูเองกูเอง
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้ reload ก่อน
เร็ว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 
มาทางนี้เรามาทางนี้เรา
ไหนเร็วเร็ว
ระหว่างที่มันกำลังจับโจรอยู่รีบไปรีบไปรีบไปตรงนี้ตรงนี้เร็วประตูเปิดแล้ว เอารถก่อน
รถล้อหลุด
สปอนใหม่ได้
โอเค
กูขึ้นเดี๋ยวกูขับเอง โอเคเดี๋ยวเราขับให้เดี๋ยวเราขับให้
ถ้าล้อ ไปเร็วเร็ว ไป
ขึ้นอยู่เรา ไปไม่ไปไม่ได้ มันตามมาแล้ว อะไรลงมาลงมาหนียิงยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนีไหน
สตันมันได้ไหมไม่ได้อีกโอ้ยบ้ายิงยิงตำรวจก็ไม่ได้
หนีไปครับ คุณหนีไป
หนี
เออ
ดีมากดีมากดีมากเอ้ยเพื่อนมาช่วย
เออตาย อ้าว บัก อ๋อยังอยู่ โอเคครับไนท์หนีครับคุณไนท์หนี
หนีครับหนีครับหนีครับ
เดี๋ยวผมขับเอง
เดี๋ยวโจรไม่เข้าใจผิด
สตาร์ทดิ
เดี๋ยวเอาปอนใจเย็น เปิดให้เขาไป เปิดทางเข้าเปิดทางเข้า อะไรอะยิงเรา อุ้ยนี่ก็จะยิงจังเลย
เฮ้ยนี่ไง
มานี่เร็วบอลมาเร็วบอลอยู่ไหน
Press X Start
เปิดแล้ว
เรียบร้อย
ประตูเปิดแล้วอยู่ไหน
ได้แล้วได้รถแล้ว กูหนีแล้ว กูหนี
มานี่แล้ว รับเราด้วย
อยู่ไหน
อยู่นี่
เร็ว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 
เดี๋ยว ใครขึ้นรถมึงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พิมพ์ให้เขา get out ดิ พิมพ์ให้เขา get out
มันเก็ตเอาไม่ได้
เออเราขึ้นรถเราขึ้นเราขึ้นรถละเอาเออได้ละได้ละไปเลยไปเลยไปเลย
กูติด กูติด
ไปเลย ติดอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่กูนอนตายอยู่เนี่ย ขยับรถไหนกด X
อ๋อ
เร็ว เร็ว
แล้วขยับอยู่
โอเค
โอเคบอลขึ้นรถบอลขึ้นรถขึ้นรถเลย
มันขึ้นไม่ได้
ขึ้น ค่อยๆขึ้นคุณเจนซีคุณทำได้
เย่ไปเร็วเย่
เพลงหนีแหกคุกเป็นเมกาโลวาเนียเลยฮะจังหวะนี้เอ้ยปิดทำไมใครปิด
ตำรวจ
ตำรวจเอามาเด้ เฮ้ยเปิดี
อ
เฮ้ยคนนั้นนะเปิดทางเข้าให้หน่อย ดีมากแล้วก็พุ่งไป
ย่า
ปึ้งชนมันชนมัน ไปแล้ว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 
เย่ผ่าน
ไม่อยู่แล้วลาก่อนบอลมานี่เดี๋ยวเราจะพาไปเป็นคนธรรมดาแม่งมี เอ็ม สิบหก ฟรีด้วย เอ้ยมานี่เอ้ยเบรกก่อนเอ้ย drift นี่
เจ็ดชื่อ <laughs> หนีแล้ว
skill การ drift ในตำนาน
หนีออกมาได้แล้ว
เราเหนียวมันจะคุกแล้ว
เป็นอะไรที่ดีมาก
สาระ
โอ้โหสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Roblox ครั้งแรกของผมนะครับที่ cast นะฮะ ขับชนเสามาก <laughs> กูนึกว่าอยู่ใน จี ที เอ
ใช่เลยครับผม
เฮ้ยรถรถรถ
ในกับจี ที เอ นะครับ ไม่ได้แดกเลยนะครับจังหวะนี้ผมพูดเลยเอ้ยตรงนั้นสีเหลือง เปลี่ยนเป็นคนธรรมดาได้ลงรถเดี๋ยวนี้ครับ ส่งถึงที่
เป็นละ
Delivery ครับ
เฮ้ยยังไงต่อ
มายืนตรงสีเหลืองแล้วก็กดครับ
ไหนวะ
แล้วก็กด ตรงนี้ครับ อยู่ไหนครับ
อยู่นี่
คุณ มานี่มานี่มานี่เออกดตรงสีเหลืองแล้วกด yes
กดแล้วครับ
คลิกสีเหลืองก็กด yes อยู่ไหนอยู่ไหน
โอเค
มึงหายอ่ะ
อยู่นี่
ไหน โอ้ยไปอยู่นู่นอีก
โอเคผมรอดแล้วครับ
ตอนนี้เราตอนนี้เราเป็นคนธรรมดาละ ไปเราไปเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราพาไปหาอาวุธ Start Engine แป๊บ
ตอนนี้มีปืน M เอ็ม ไนน์ อยู่นะ
ฮะมันมันแจกฟรีเหรอ
ใช่ครับ เรามีปืนเอ็มไนน์
มีที่หนึ่งที่มันแจกอาวุธอ่ะ
นะครับผม
มันเป็นคล้ายๆกับค่ายทหารอ่ะ
เราเราจะถ่ายยาวๆนะ
ครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียอรรถรสของผู้ชมนะครับแล้วกูก็มาไหนก็ไม่รู้นะครับผม
เอ้ยเอ้ยมีคนหนี
ค่ายทหารมันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราขอ
อะไรมึงจะไปบุกค่ายทหารเหรอ
ดูก่อน ขอดู ไม่ มันเป็นที่แจกอาวุธฟรี
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราขอดูภาพจากกล้องมุมสูงก่อน ไม่ขับชนชิบหายเลยดู first person อยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะเราจะมาเป็น จี ที เอ กัน ปึ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชน
ที่แจกอาวุธฟรีอยู่ไหนวะ มันไม่มีแล้วมั้งสงสัยเขารีมูฟไปแล้ว เราไปไหนดี
โอ้โหดูครับ
เราไปไหนดีอะ
คุณลองลงรถก่อนครับ
ครับผมเดี๋ยวขอเบรกก่อน ครับผม
ผมขอขับครับ ดูความไว้ใจของนายเจนซิสนะผม
ครับผม ครับผม
จะตายหรือ
ความน่าไว้ใจใช่ไหมความน่าไว้ใจใช่ไหมครับ
ครับ
ถึงตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่วัดก็โรงพยาบาลนะครับ
อีกหนึ่งปีอยู่ไหนอยู่โรงพักอีกสองปีไปไหนอยู่โรงพยาบาล
อีกสามปีไปไหนอยู่วัดแล้ว
ขับยากจังเลย
ไม่ยากหรอก
ได้เวลาตื่น
ของคนที่ติดคุก เฮ้ยมันยิงได้มันยิงได้ ติ้ว
ขับไงให้เร็ววะ
ทำไงให้เร็วมันไม่มี มันขับได้เต็มท่านน่ะ
เออติด
ถอยหลัง เอ๊นี่ก็จริงๆเลย ค่ายทหารหายอะ ปกติมันจะมีค่ายทหารแจก เอ็ม สิบหก อยู่ สงสัยเขารีมูฟไปแล้วมั้ง
โอเคครับ
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะชน
ไปไหนต่อดี
จะชน
โอ้ยโอ้ยจะชนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวดีฟดีฟดีฟ
ดิฟยังโหดนะครับผม
ทำไม ขับ
การดิฟของนายเจนซิตนะครับ
ขับอย่างนี้ในชีวิตจริงกูว่ากูไม่ขับดีกว่า
ลงลงรถก่อนแป๊บหนึ่งครับ
ได้ครับ
จอดแวะเซเว่นแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวดู
เดี๋ยวรถไหล
เดี๋ยวดูนะครับ
รถไหล
เฮ้ยเฮ้ยรถไหลรถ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 ไปไหน
รถ
ดูนะครับยิ่งกว่า
รถ
Need for Speed อีกนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับ
อ่าผมอยู่บนนี้ครับ อ๋อเอ้ยลงลง เดี๋ยวนะ
โอเค
ไปครับ
นั่งหลังได้นั่งหลังได้โอเคไปเลย Need for Speed นี่นะความเป็น Need for Speed speed จังเลยเนาะ speed จนชนเสา
speed อะไรครับผมยิงอยู่
อ่อนอ่อนรถคันนี้อ่อน รถคันนี้
เราเราจะไปคุกไหมฮะ
ไปครับเราต้องไปเยี่ยมคนที่เคย มีกรรมเก่าเหมือนกับพวกเรานะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวลองลงรถใหม่
ลงละลองกดดิ
เออ น่านะ
เฮ้ยเร็ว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 จะไปไหม โอเคสตาร์ทก่อนสตาร์ทเครื่องกันนะ
ไปแล้ว
แล้วก็จะอ้าว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว
เดอะแบงฟัด กูไปนั่ง หลังดีกว่า
start engine ก่อน โอ้เดินไปก็ได้
ป่ะ
นะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปตรงนี้นะครับเพราะว่าเดินยาวเขาบอกว่าให้ตัดนะครับผม
แต่ผมจะไม่ตัดนะผมเพราะว่า ยาวนะ
ทำไมครับ ทำไมครับอยากอัดคลิปยาวเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะไปจบคลิปตรงในนั้นดีกว่านะ
จบไม่สวยใช่ไหมครับ
ครับ โดนรถชนตายนะ โอเคครับ
เฮ้ย
เราอย่าเอาปืนออกมาครับผมเรามีผู้
เฮ้ย คุณเจนทิพย์ครับ อย่าเข้าไปนะครับเชื่อผม
ทำไมฮะ
มาอ่านป้ายนี้ก่อนครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเชื่อผมหรือยัง
โอ้ย กูตายแล้วครับ
เป็นอะไรครับไปเกิดเป็นกาดดีครับ
กู
กด Return to Start
โอเคครับเดี๋ยวผมไปรับครับ
เพื่อตาย โอเคครับคุณจะเป็นกด Return to Start นะครับ
ผมเห็นคุณแล้วครับคุณอยู่ตรงนั้นก่อนครับ เร็วครับ
นี่ครับ
เร็ว
ผมผมจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกครับ เห็นเห็นเวลาข้างๆไหมข้างซ้ายมืออ่ะ
ใช่
กด Return to Start อ่ะ
ทำไมฮะ
เราจะไปเป็นกาด
โอเคครับเราจะไปเป็นกาดนะ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปเป็นตลาดกัน
จอยแล้วนะเพ เราจะเป็นกาดนะกาดหัวมังกรนะ
เราอยู่ที่ เราอยู่ที่ร้านอาหาร โรงอาหารไม่ใช่ร้านอาหาร
โอเคครับผมจะไปรับครับ
ร้านอาหารตาป้าน้อยนี่ไงครับ
อยู่นี่ครับ
ไปเอาอาวุธก่อนครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะตายอยู่แล้วครับ
shotgun เลย shotgun สิครับ จะตายก็กินอาหารสิครับ
ขี้ค้านครับ
ที่คานบ้าอะไรล่ะ จะตาย
มันกดไม่ได้ครับปืนอ่ะ
ไม่ยังขี้เกียจอีกเหรอ เฮ้ย taser มันนั้นมัน tracer อันนี้ taser
เอ่อมันให้ซื้ออะ
มันให้ซื้อไง คุณบอลหรือคุณเจนซีคุณอยู่ไหนครับ
อยู่ในร้านเปิด
ดูนี่สิครับ ดูนะครับ taser นะฮะ สามารถยิงรัวๆได้นะครับผม นี่
เฮ้ยที่ช็อตไฟฟ้ามาจากไหนอะ
แล้วก็รี มันมีให้อยู่แล้ว
แต่กูไม่มีอะ
อันแรก
ไม่มีอะ
กดเลขหนึ่ง
ไม่มีอะ
ไม่มีอ่ะ กด return to start ใหม่
อ่ะ Welcome to my treasure โอเค เข้าละ
ได้ยัง ได้ยัง
ยัง
มีอาวุธอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีอะ
อ๋อ แล้วมีทำไมเวลาปกติเขาเกิดมาเขาจะมี อาวุธปืน ติสตัน
แต่กูไม่มีอะ
จับครับ จับเข้าคุกเป็นอะไรที่สนุกมาก
ผมเห็นคุณไนท์ละ คุณไนท์ฮะ
คุณ
จบคลิปได้เลยไหมฮะ
ฮะ
จบคลิปเลยไหมฮะ
ยังครับผมจะสตันคนเล่นก่อน
โอเคครับผมขอจบคลิปนะครับผม ถ้าใครอยากดูต่อไปดูของคุณไนท์ได้ครับผม โอเค สำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
จะมี part สองต่อไหมเนี่ย
เออ ไม่รู้อะ